สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านของช่อง Wanapa Danmark นะคะ อันนี้ก็เป็นวันอังคารนะทุกคน พูดผิดพูดถูกอยู่นั่นเนี่ย นี่เราจะไปดู เราจะขับรถ ไปทาง ทางด่วนใหม่นะคะทุกคนเรามาดูทางด่วนใหม่ของเดนมาร์กค่ะ ว่าจะ เนียบขนาดไหนนะทุกคน นี่ค่ะเราลงทางด่วนแล้วค่ะเห็นไหมป้ายสีเขียวนั่น ไปเลยทุกคน ลงทางด่วนค่ะ ไม่เอี่ยมเลย เพิ่งจะเสร็จค่ะทุกคน ทางด่วนเพิ่งจะเสร็จ มาดูกันค่ะว่าขับนิ่มขนาดไหน นะ นี่นี่ช้าช้ายายวัน ขับเร็วๆสิเขาให้ขับร้อยสิบไม่ใช่มาขับเจ็ดสิบ เอ้ ได้ทางด่วนใหม่นะขับไม่ถูกใจเลย ตอนนี้เราให้ขับร้อยสิบแล้วนะคะตั้งแต่ออกมาแล้วแต่ว่าคนข้างหน้าขับช้ามาก เอยวันจะแซงนะคะดูการแซง ไปเลยโอ้โหสุดยอดเลย นิ่มมากค่ะทุกคน นิ่มสุดๆเลย นี่ เอฟ ซี ทางด่วนใหม่ของเดนมาร์กค่ะ อืมทำไมเมืองไทยเราไม่ ไม่ทำถนนเนี้ยบแบบนี้ทุกคนนะ นี่ Wanapa ขับร้อยสิบเลย Wanapa อย่าเกินนะใบที่ขับ เร็วตอนนั้นยังไม่มาเลยนะ อย่าซ่า โอ้โหเป็นไง เอฟ ซี นิ่มมาก สุดยอดเลยนะ ยอดสุดๆเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ร้อยสิบนะไม่ใช่ร้อยสิบสี่ โอเค เอฟ ซี เห็นไหม ทางด่วนค่ะทุกคน เอ๊ะเดี๋ยวยายวันจะหันไปให้ดู สุดยอดเลยเห็นไหม ยอดมาก เพิ่งจะเสร็จหยกๆเลย แซงมาทางนี้เลย ขับช้าใช่ไหม เอ๊ รถนักเรียนนะคะทุกคน หัดขับนะรถหัดขับหัดขับลากเนาะ เอ เอฟ ซี ดู ดูทางด่วน ทางด่วนเดนมาร์กค่ะ ไม่เอี่ยมเลย แม้ถ้าเมืองไทยเรา ได้ถนนทำถนนได้เนียบแบบนี้นะทุกคน รถก็คงจะขับก็ปล่อยมือได้เลยนะ เอฟ ซี เพราะไม่มีการกระโดดอะไรเลยนะ <laughs> รถไม่มีการกระโดดไม่มีการอะไรเลยนะทุกคน สุดยอดมากอ่ะ เอ๊ะเขาแซงเราไปแล้วแต่เราจะเลี้ยวทางนี้ค่ะ เอฟ ซี เลี้ยวไปทางยายวันไปทำงานนะ ทางเลี้ยวโหยไม่อยากจะลงจากมอเตอร์ไวน์เลยทุกคน ไม่อยากจะลงจากทางด่วนเลยอ่ะ นิ่มมากอ่ะ แทบจะไม่สะเทือนอะไรเลยอ่ะ เหมือนนั่ง <laughs> อยู่บนเครื่องบินนะที่มันสุดยอดอ่ะ นี่ค่ะสุดแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็จะ เข้ามาทางวงกลมแล้วก็ไปทางทำงานนะคะทุกคน แม่ ได้ขับทางด่วนหน่อยนึงดีใจจังเลย ไม่ถึงสามนาทีเลย ทางด่วนของบ้านเขานะ เอฟ ซี สุดยอดมากอ่ะ วันนี้ก็เป็นวันอังคารแล้วนะ เอฟ ซี มนุษย์เงินเดือนก็จะได้รับเงินเดือนอีกแล้วเนาะ เอาเงินเดือนก็จะขึ้น จะขึ้นทุกสามเดือนนะคะ เอฟ ซี ที่ทำงานของเยวันนะ แต่ก็ไม่ได้ขึ้นเยอะนะ ขึ้นทีละสามบาท <laughs> ขึ้นทีละสามโคนนะทุกคน ไม่ได้ขึ้นเยอะเป็นร้อยนะขึ้นทีละสาม สามโคนก็เอาห้าไปคูณเนาะ สามห้าสิบห้า ทีละสิบห้าบาท สามเดือนสิบห้าบาทสามเดือนสิบห้าบาทนะ ประมาณนี้แหละค่ะเงินเดือนของเอ้ยเงิน ค่าแรงของเดนมาร์กนะไม่แพงนะทุกคน ค่าแรงเขาถูกๆเองนะไม่ได้แพงเหมือนเมืองไทยนะ เมืองไทยยังถือว่าขั้นต่ำก็สามสี่ร้อยแล้วเนาะ แต่ที่นี่ไม่ใช่นะคะทุกคน ขั้นต่ำก็ ทำงานราชการเนาะ หรือแม้กระทั่งทำความสะอาดขั้นต่ำก็ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบโคนเท่านั้นนะคะทุกคน เพราะบ้านเขาคิดเป็น เงินโคนเนาะก็จะเอาห้าไปคูณเนาะก็ ไอเยอะกว่าเมืองไทยแค่ห้าบาทนะ เอฟ ซี ไม่ได้เยอะนะ ก็ประมาณนั้นนะ ไม่ได้แพงอะไรนะถ้าถ้าพูดถึงนะ ถ้าพูดถึงในเงินของเขานะไม่แพงนะ แต่ถ้าเอาไปคูณกับของไทยมันก็แพงอยู่ ตอนนี้ไม่ใช่มอเตอร์ไวน์แล้วนะคะทุกคนก็จะสะเทือนหน่อยนะ เพราะว่ามันเป็นทาง ชนบทนะทางชนบทเขาก็จะทำ แบบป้องกันไม่ให้มันลื่นเนาะเพราะว่าทางชนบทนี่จะมีต้นไม้ ข้างทางนะคะแล้วต้นไม้ก็จะปล่อยไอ ออกซิเจนเนาะหรือจะปล่อย จะปล่อยไอ้น้ำอะไรนะก็เรียกนะน้ำออกซิเจนนั่นแหละเนาะแล้วก็ลงพื้นเนาะมันก็จะเหนียวเหนียวนะ ถ้าขับรถไปมันก็จะลื่นนะคะ เราก็ต้องทำถนนอีกแบบหนึ่งนะคะทุกคน ทำถนนให้มันเป็นเหมือนกับไอ้ เป็นหินหน่อยๆเนาะหินออกหน่อยๆหินหินโผล่ขึ้นมาหน่อยๆนะคะทุกคน ก็จะ กระโดดหน่อยหนึ่งนะแล้วพอมันก็ลงเนินเนาะ ลงเนินขึ้นเนินนะบ้านเขาแผ่นดินบ้านเขาไม่เรียบนะ เอฟ ซี ส่วนมากก็จะเป็นเนิน มันไม่เหมือนบ้านเรานะทุ่งนาบ้านเราก็จะเรียบไปหมดเนาะแต่ทางนี้มันจะเป็นเนินนะ มันจะไม่มีไอ้คันนากั้นนะคะทุ่งนาน่ะ อ่า เอฟ ซี โอเคค่ะเราก็จะขับรถไปทางที่ทำงานของเยวันนะ โอเคค่ะ เอฟ ซี คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Wanapa Danmark เพื่อเป็นกำลังใจให้เยวันด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณมากค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบาย